พามาเบิ่งมาชมไก่ใหม่ครับ ไก่ใหม่ไก่พม่าครับสองหกสองเจ็ดครับตัวนี้ สองหกสองเจ็ดครับ นี่ครับเบิ่งหน้าเบิ่งตาครับ นี่ครับจับงามครับ นี่ครับสองหกสองเจ็ดครับไก่นุ่มๆครับสิบเอ็ดเดือน นี่ครับ นี่ครับ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องชมครับ เบิ่งเลยครับร้อยดีครับ สองหกสองเจ็ดครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตาครับ นี่ครับเบิ่งหน้าเบิ่งตา เบิ่งหน้าเบิ่งตาครับ เบิ่งตางามครับ เบิ่งขาเบิ่งแข้งครับ นี่ครับ นี่ครับ แผลดีครับดีแต่หูครับตัวนี้ หูตาล้วนๆครับ นี่ครับ นี่ครับ ฝากให้เบิ่ง ฝากเบิ่งติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับ